หนังสือธรรมะ เรื่อง พุทธจริยาวัตร โดย วิจิตร รัตนธีรพงศ์ สำนักงานกลางกองการวิปัสสนาธุระ วัดมหาธาตุ คณะห้า พระนคร กรุงเทพ บทที่เจ็ด ความมีนิสัยเชื่อถือตามหลักเหตุผล ความเชื่อถือนับว่าเป็นเรื่องสำคัญเรื่องหนึ่ง เพราะว่าความเชื่อถือนั้นมักจะสัมพันธ์กันอยู่อย่างใกล้ชิดกับเรื่องศาสนา ศาสนาทุกศาสนาย่อมอาศัยความเชื่อถือเป็นพื้นฐานสำคัญ ถ้ามีความเชื่อถือดี ก็จะนำไปสู่การนับถือศาสนาในทางที่ถูกต้อง แต่ถ้าความเชื่อถือตั้งอยู่บนพื้นฐานที่ไร้เหตุผล ก็จะนำไปสู่การนับถือศาสนาที่ไม่ถูกต้อง เพราะฉะนั้น เราควรจะได้ทำความเข้าใจในเรื่องความเชื่อถือเสียก่อนว่า จะเชื่อถือกันแบบไหนจึงจะเป็นการถูกต้อง เมื่อกล่าวโดยหลักใหญ่ๆแล้ว ความเชื่อถือมีอยู่สองประการ คือ ประการที่หนึ่ง ได้แก่ ความเชื่อถือด้วยความจงรักภักดี หรือที่ฝรั่งเรียกว่า faith ความเชื่อถือแบบนี้ไม่ต้องการเหตุผล ไม่ต้องการความผิดความถูก หรือความชอบความไม่ชอบอะไรทั้งนั้น เป็นเพียงความเชื่อถือที่ขึ้นอยู่กับความภักดี ความซื่อตรงต่อบุคคล หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตนเคารพนับถือ ความเชื่อถือแบบนี้เป็นความเชื่อถือที่ผิด ไม่ปลอดภัย ประการที่สอง ได้แก่ ความเชื่อถือตามหลักเหตุผล ความเชื่อถือแบบนี้ฝรั่งเรียกว่า confidence ลักษณะของความเชื่อถือแบบนี้ขึ้นอยู่กับปัญญาของผู้ที่จะเชื่อและจะถือเป็นหลักใหญ่ คือก่อนจะเชื่อและจะถืออะไรนั้น ก็พิจารณาไตร่ตรองหาเหตุผลว่าสมควรกันจริงๆ แล้วจึงปรงใจเชื่อถือเป็น คือเชื่อถือตั้งอยู่บนพื้นฐานแห่งความเต็มใจ ที่จะเข้าถึงความจริงโดยประสบการณ์ของตนเองเป็นสำคัญ คือพิสูจน์ทดลองโดยการลงมือปฏิบัติ ความเชื่อถือชนิดนี้เป็นความเชื่อถือที่พุทธศาสนาต้องการให้เกิดมีประจำในตัวบุคคลชาวพุทธทุกคน เพราะว่าถ้าคนเราเชื่อถืออะไรโดยมีเหตุมีผล ก็ย่อมจะนำไปสู่การกระทำที่ถูกต้อง ไม่เป็นภัยแก่ตนเอง และไม่เป็นภัยแก่สังคม ยิ่งกว่านั้น ยังเป็นการเสริมสร้างนิสัยให้เป็นบุคคลที่ไม่มักง่าย ไม่งมงาย แต่ใช้ปัญญาเป็นรากฐานแห่งการตัดสินใจ ต่อไปนี้จะเล่าเรื่องพระประวัติของพระพุทธเจ้า ตอนเสด็จไปศึกษาและปฏิบัติตามลัทธิต่างๆ เพื่อประกอบเรื่องให้ชัดเจนขึ้น เรื่องมีอยู่ว่า พระสิทธัตถะได้เสด็จออกบรรพชาแล้ว พระองค์ก็ได้ทรงมุ่งไปศึกษาในสำนักอาจารย์ผู้มีชื่อเสียงทางศาสนา คือท่านอาราระดาบส และอุทกดาบส ดังที่เล่าประกอบแล้วในบทที่สอง แต่ในที่นี้ใครจะชี้ให้เห็นว่า ทำไมพระพุทธองค์จึงเสด็จไปศึกษาในสำนักอาจารย์ทั้งสอง เหตุผลก็มีอยู่ว่า ประชาชนสมัยนั้นส่วนมากหรือเกือบทั้งหมดเชื่อถือกันว่า แนวทางที่จะค้นพบความจริงและหลักการปฏิบัติที่จะนำไปสู่ความพ้นทุกข์ได้จริงนั้น ก็คือการเชื่อถือและปฏิบัติตามหลักคำสอนของท่านอาจารย์ทั้งสองนั้น เพื่อเป็นการพิสูจน์ให้เห็นแน่ชัดว่าเป็นความจริงเพียงใดหรือไม่ พุทธองค์จึงทรงมุ่งไปศึกษาหาข้อเท็จจริงด้วยพระองค์เอง และเมื่อศึกษาได้เจนจบโดยละเอียดถี่ถ้วนแล้ว ก็ยังไม่สามารถจะค้นพบความจริงอันแท้จริงได้ พระองค์จึงอำลาพระอาจารย์ไปศึกษาค้นคว้าสัจธรรมด้วยพระองค์เองต่อไป จากจริยาวัตรข้อนี้ ย่อมเป็นเครื่องชี้ให้เห็นแล้วว่า ก่อนที่จะเชื่อถืออะไรนั้น จะต้องพิสูจน์ให้เห็นจริงด้วยตนเองเสียก่อน ไม่ใช่ยอมรับหรือปฏิเสธอะไรตามความเห็นความเข้าใจของตัวเอง โดยที่ตนเองยังไม่ศึกษาหาความจริงในเรื่องนั้นๆ ให้เข้าใจโดยละเอียดถี่ถ้วนเสียก่อน อีกตอนหนึ่งคือ หลังจากพระองค์ได้พิสูจน์ทางทฤษฎีที่เชื่อถือกันอย่างมั่นคงในสมัยนั้นว่าไม่เป็นความจริงแล้ว ก็เสด็จไปทดลองทางปฏิบัติ โดยทรงบำเพ็ญทุกขกิริยา คือทรงทรมานพระวรกายตามหลักปฏิบัติของลัทธินี้ จนในที่สุดก็ทรงพบว่า การทรมานตนไม่ใช่ทางที่จะนำไปสู่ความหลุดพ้น เป็นเพียงแต่ทำให้ตนเองได้มีความลำบาก เสื่อมเสียสุขภาพ ทั้งทางร่างกายและจิตใจไปเปล่าๆ กล่าวกันว่า บำเพ็ญทุกขกริยาในสมัยนั้น ไม่มีใครจะทำได้เสมอเหมือนพระองค์ และในระหว่างที่ทรงบำเพ็ญทุกขกริยาอยู่อย่างนี้ ก็ปรากฏว่ามีฤาษีทั้งห้า หรือที่เรียกกันว่าปัญจวัคคีย์ คือท่านโกณฑัญญะ ท่านวัปปะ ท่านภัททิยะ ท่านมหานามะ และท่านอัสสชิ ได้มาเฝ้าถวายตัวเป็นศิษย์ อุปถากบำรุงพระองค์เพื่อหวังจะได้บรรลุธรรม เพราะท่านฤาษีทั้งห้านี้ ได้เชื่อมั่นอย่างจริงจังว่าการบำเพ็ญทุกขกิริยาเป็นทางที่จะนำชีวิตไปสู่ความหลุดพ้นทางเดียวเท่านั้น แต่ครั้นเห็นพุทธองค์ทรงเลิกละการบำเพ็ญเพียรนี้แล้ว ก็เลยเห็นว่าพระองค์เป็นคนไม่เอาจริง จึงพากันทอดทิ้งพระองค์ แล้วไปบำเพ็ญเพียรตามความเชื่อถือของตนที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน ความจริงที่ฤาษีทั้งห้าได้มาถวายตัวเป็นศิษย์ของพระพุทธองค์นั้น พระพุทธองค์ทรงถือว่าท่านทั้งห้าเป็นประจักษ์พยานอย่างดีที่สุด ในข้อที่ว่า พุทธองค์ได้พิสูจน์ความจริงในด้านการปฏิบัติตามลัทธิทรมานตนอย่างจริงจังมาแล้ว แต่ไม่เป็นผลสำเร็จ จึงทรงเลิกละเสีย จากจริยาวัตรข้อนี้ ก็ทำให้เราเข้าใจแจ่มแจ้งว่า พระพุทธองค์ได้พิสูจน์ความจริงในด้านปฏิบัติด้วยพระองค์เองอย่างจริงจังอีกด้วย เมื่อพิสูจน์ความจริงทั้งสองด้านคือ ด้านทฤษฎีและด้านปฏิบัติอย่างสมบูรณ์แล้ว ก็ยังไม่สามารถจะพบความจริง และไม่สามารถจะทำตัวพระองค์ให้หลุดพ้นความทุกข์ได้ตามต้องการ จึงทรงหันมาบำเพ็ญเพียรทางใจ คือการบำเพ็ญวิปัสสนา ใช้ปัญญาเป็นเครื่องพิสูจน์หาความจริง และทรงฉันพระกายอาหารให้ร่างกายมีกำลังเพียงพอ ที่จะปฏิบัติธรรมได้โดยสะดวก ไม่นานนัก พระองค์ก็ได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า ซึ่งได้พระนามว่า สัมมาสัมพุทโธ แปลว่า ผู้รู้แจ้งเห็นจริงในสรรพสิ่งทั้งปวง โดยถูกต้องด้วยพระองค์เอง จากจริยาวัตรสองข้อนี้ ทำให้เราได้แง่คิดอีกอย่างหนึ่งว่า กลวิธีแห่งการพิสูจน์ความจริงของพระพุทธเจ้านั้น พระองค์ทรงยึดหลักสองประการคือ ประการที่หนึ่ง เรียนให้รู้จริงในสิ่งที่เขาเชื่อถือกันอยู่ ว่ามีความจริงแค่ไหน มีความลึก ความตื้น แค่ไหน เมื่อเข้าใจโดยตลอดแล้ว จึงลงมติว่าผิดหรือถูก อีกประการหนึ่ง ต้องปฏิบัติหรือพิสูจน์ทดลองให้เห็นจริงด้วยตนเองว่า การกระทำหรือการปฏิบัติตามที่เขาเชื่อถือกันอยู่นั้น มีความจริงแค่ไหนเพียงไร เมื่อพิสูจน์ทุกแง่ทุกมุมแล้ว จึงสรุปผลว่าถูกหรือผิด จริงหรือเท็จ เพราะฉะนั้น ขอให้พุทธเยาวชนทั้งหลาย ได้ยึดหลักสองประการนี้ เป็นกลวิธีแห่งการค้นคว้าหาความจริง และการตัดสินใจเชื่อถือในสิ่งต่างๆ ถ้าใครไม่ดำเนินชีวิตตามหลักนี้ ยังไม่ใช่ชาวพุทธที่ถูกต้อง ชื่อว่ายังไม่นับถือพระพุทธเจ้า หรือนับผิดถือผิด ความเชื่อถือตามหลักเหตุผลนั้น ให้ยึดหลักกาลามสูตรเป็นแนวทาง เรื่องกาลามสูตรก็มีอยู่ว่า ในกาลครั้งหนึ่ง ชาวกาลามะแห่งเกตปุตตรนคร ได้เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า แล้วกราบทูลว่า พวกฤาษีและพราหมณ์เป็นจำนวนมาก เมื่อมาสอนธรรมแก่เขาทั้งหลาย ก็มักจะยกย่องคำสอนของตนว่าเลิศ เป็นคำสอนที่ประเสริฐ แล้วก็ปรักปรำคำสอนของคนอื่นต่างๆนานา พวกกาลามะ เขารู้สึกงงงวย ไม่เข้าใจว่าความจริงเป็นอย่างไร แล้วพระพุทธเจ้าได้ทรงแนะนำแก่ชาวกาลามะว่า เป็นการถูกต้องแล้วที่ท่านสงสัยลังเลใจเช่นนั้น หลักการที่จะทำให้เราทราบว่า อะไรจริงหรือไม่จริงนั้น มีข้อสังเกตดังนี้คือ ไม่ควรรับเอาสิ่งหนึ่งสิ่งใด เพียงแต่ได้ยินได้ฟังมา ไม่ควรรับเอาสิ่งหนึ่งสิ่งใด เพราะเหตุที่เราชอบใจ ไม่ควรรับเอาสิ่งหนึ่งสิ่งใด เพียงแต่ที่มีจารึกไว้ในพระคัมภีร์หรือตำรา ไม่ควรรับเอาสิ่งหนึ่งสิ่งใด เพียงแต่พิจารณาตามเหตุผล ไม่ควรรับเอาสิ่งหนึ่งสิ่งใด เพียงเพราะว่าเหตุผลที่เข้ากันได้กับความรู้ความเข้าใจเดิมของตน ไม่ควรรับเอาสิ่งหนึ่งสิ่งใด เพียงแต่คิดว่าผู้นี้เป็นที่เคารพนับถือ หรือครูอาจารย์ของตน ไม่ควรรับเอาสิ่งหนึ่งสิ่งใด เพราะเหตุที่ดูเหมือนว่าน่าจะเป็นจริงนั้น แต่เมื่อเราทราบด้วยตนเองแล้วว่า สิ่งใดไม่ดี ไร้คุณค่า นักปราชญ์ตำหนิติเตียน เราก็ไม่ควรประกอบสิ่งนั้น เพราะจะนำไปสู่ความหายนะและความทุกข์ ส่วนสิ่งใดที่เราทราบชัดด้วยตนเองแล้วว่า เป็นสิ่งที่ดีมีคุณค่าในชีวิต และนักปราชญ์ก็สรรเสริญ เราควรประกอบสิ่งนั้น เพราะจะนำไปสู่ความสุขสบายและอยู่ดีกินดี จากพระดำรัสในกาลามสูตรนี้ เราทุกคนก็จะทราบดีว่า พระพุทธศาสนาต้องการให้เราชาวพุทธเป็นนักเหตุผล เป็นคนชอบพิสูจน์ทดลอง เป็นคนเชื่อตนเองตามที่พิสูจน์เห็นจริงแล้ว ขอให้พุทธเยาวชนทั้งหลาย ยึดหลักการที่เล่ามาให้ฟังโดยย่อนี้ เป็นแนวทางสำหรับพิจารณาว่า อะไรควรเชื่อถือ อะไรไม่ควรเชื่อถือ และควรจะเชื่อถืออะไร ในลักษณะอย่างไร จึงจะเป็นทางปลอดภัยและได้ประโยชน์ ขอให้รำลึกอยู่เสมอว่า ความเชื่อถือที่ถูกต้อง คือความเชื่อถือที่ไม่ก่อให้เกิดความเดือดร้อนให้แก่ทั้งตัวเราเองและผู้อื่น หากแต่เป็นไปเพื่อความสงบสุขราบรื่น และปลอดภัยในชีวิตเป็นที่ตั้ง